ไปต่อกันที่จังหวัดอุดรธานีครับรองนายกรัฐมนตรีได้เปิดการสัมมนาผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศนะครับ ซึ่งรองนายกรัฐมนตรีก็ได้ชื่นชมการจัดการศึกษาของโรงเรียนไทยรัฐ ทั่วประเทศครับที่บ่ได้ทิ้งวิชาประวัติศาสตร์ และยังปรับปรุงหลักสูตรให้ทันต่อเหตุการณ์ปัจจุบันอยู่เสมอครับ ศาสตราจารย์กิตติคุณดร.วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีครับเป็นประธานเปิดการสัมมนาผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ครั้งที่ 40 ครับประจำปี 2565 ภายในงานนี้ก็มีการบรรยายพิเศษภายในคุณนิชา
ค่ะ
ในหัวข้อประวัติศาสตร์ที่บ่ควรลืมครับซึ่งจัดขึ้นอยู่ที่โรงแรมนภาลัยอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับก็มีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิร่วมบรรยายให้ความรู้กับประกอบไปด้วยนางสาวตีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและทีมที่ปรึกษาพิเศษสพท.ร่วมบรรยายในเทื่อนี้นะครับ
ค่ะ
รวมไปถึงการสัมมนานี้เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพของผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยาการยกระดับคุณภาพของสถานศึกษาเพิ่มพูนความรู้ทางด้านวิชาการการบริหารจัดการการมีส่วนร่วมของโรงเรียนครูคณะกรรมการสถานศึกษาและเครือข่ายต่างๆรวมทั้งมอบแนวทางการพัฒนาโรงเรียนให้มีความเข้มแข็งให้โรงเรียนไทยรัฐวิทยามีการพัฒนาที่ก้าวไกลครับ
ค่ะทางด้านศาสตราจารย์กิติคุณดร.วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีค่ะได้กล่าวชื่นชมโรงเรียนไทยรัฐวิทยาที่ยังคงให้ความสำคัญกับวิชาประวัติศาสตร์เพราะถือว่าเป็นศาสตร์ที่มีความสำคัญอย่างหลายในการเรียนรู้ของเด็กๆเพราะเป็นศาสตร์ที่มีความสัมพันธ์กับศาสตร์แขนงต่างๆที่นักเรียนสิได้มีการเรียนในอนาคตบ่ว่าสิเป็นวิชาวิศวกรรมสถาปัตยกรรมนิติศาสตร์หรือรัฐศาสตร์ค่ะ ศาสตร์วิชาเหล่านี้นะคะก็อาศัยความรู้พื้นฐานที่เป็นประสบการณ์ของมนุษย์ในอดีตหรือว่าประวัติศาสตร์ค่ะ
ครับ
โดยโอกาสนี้นะคะสำนักประชาสัมพันธ์เขต1 KHONKAEN ได้ร่วมถ่ายทอดสดผ่านทางเพจ Facebook สำนักประชาสัมพันธ์เขต1กรมประชาสัมพันธ์ เพจ Facebook NBT 11 ทีวีอีสานถ่ายทอดเสียงนะคะทางสวท.อุดรธานี FM 93.75 เมกะเฮิรตซ์ค่ะและได้ไปบันทึกเทปการบรรยายพิเศษเพื่อนำมาเผยแพร่ในโอกาสต่อไปพร้อมค่ะ
อันนี้เป็นบรรยากาศของตอนเข้างานคุณนิชาก็มีน้องๆเนี่ยมาล่ำครับนี่สะออนไลน์การล่ำมีภาพอีกด้วยครับนี่แกะสลักนี่คุณนิชาผมไปดังสอบถามผมครับบรรยากาศนี่ผมไปเห็นมาครับ
ค่ะ อันนั้นเป็นหยังค่ะเหลืองๆบักอื้อติค่ะ
อันมีบักอือมีบักแตงโมบักฮุง
ป๊าด
มานั่งแกะสลักนี่แหละครับน้องจัดเองน้องประถม
ผลงานเด็กน้อยแม่นบ่ค่ะ
สั้นประถมนี่ลอยมาไล่พร้อมครับนี่ช่วงแรกๆที่เป็นการ
อ๋อนี่แม่นบ่ค่ะ
แม่เนี่ยครับนางแกะน้องอยู่ชั้นประถมคุณนิชา
ป๊า
ฝีมือนี่โอ้ย ส่ำผู้ใหญ่พุ้นล่ะครับ นี่แกะบักฮุ่ง บักฮุ่งเฮิม
ป๊าด
เอาบักฮุ่งเฮิมมาแกะก็สิมีสีของความสุขความสม นี่นั่งน้องที่ใส่อยู่เนี่ย น้องเฮ็ดเองเด้ เนี่ยเสื้อที่ใส่อยู่นี่ปักเอง ขนมก็เฮ็ดเอง ใบเตย
อ๋อ เสื้อที่น้องใส่ว่าหั่นคือเสื้อของ
คือเสื้อคุณเดชาใส่
ใส่มื้อนี้เลยนะคะ
เห็นเอง
คล้ายๆ กันเลย ความสามารถของเยาวชน
การแสดงนี่ก็สวยงาม การรำการแสดงนี่ก็สวยงาม รำเปิดตัวก็เป็นน้องๆ จากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
มีโอกาสได้เบิ่งอยู่ค่ะ มาจากชุมพวงนครราชสีมาพร้อม
ดอกไม้เอามาไหว้ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ที่เพิ่นมาร่วมงาน น้องเฮ็ดเองกับมือ
โอ้ ค่ะ
เนี่ยครับ เป็นความสามารถของเยาวชนไทย สนับสนุนกันต่อไปครับ
ค่ะ